คุณผู้ชมครับตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าในหลาย ๆ พื้นที่โดยเฉพาะที่โคราชนี่ออกมาบ่นกันอุบเลยนะฮะบอกว่าตอนนี้ผักเนี่ยขายไม่ออกเลย
อ้าว
ราคาเนี่ยมัน drop ลงไปเยอะมากจากก่อนหน้านี้แตงกวาเนี่ยขายได้ไปแบบว่า 200-300 ตอนนี้เนี่ยเหลือ
อา
10 กิโล 40 บาท
หรือเป็นเพราะว่า
ยังขายไม่ออกเลย
หมดเจแล้วขายไม่ออกเกี่ยวไหม
มันก็อาจจะเกี่ยวด้วยส่วนหนึ่งหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ชาวบ้านเขาออกมาบอกเนี่ยคุณผู้ชมครับอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้คือที่ตลาดมิตรภาพดอนแขวนฮะที่อำเภอเสริงสางก็เป็นจุดกระจายสินค้าผลผลิตทางการเกษตรนะฮะบรรยากาศนี่คือเงียบเหงามากๆสินค้าการเกษตรนี่วางเต็มร้านเต็มแผงกันไปหมดเลยนะคุณผู้ชมพ่อค้าแม่ค้าถึงขั้นบอกเลยนะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยลดแลกแจกแถมไปแล้วนะแต่ก็ยังขายไม่ได้บางส่วนเนี่ยมันเริ่มเน่าเสียก็ต้องยอมทิ้งกันไปอย่างแตงกวาคุณผู้ชมถุง10กิโลตอนนี้เนี่ยขายอยู่ที่ประมาณสัก40บาทเองนะฮะ
ครับ อืม
ก่อนหน้านี้เคยขายถึงถุงละ200บาท
โอ้โฮ
ตอนนี้ 30-40 ยังขายไม่ออกเลย
นี่ขนาดว่าราคาร่วงลงมาเยอะแล้วนะ
ใช่ฮะแตงร้านเนี่ย10กิโลตอนนี้ขายถุงละ20บาทเองนะฮะน้อยมากๆเนี่ยคุณผู้ชมตามหน้าจอเลยถั่วฝักยาวเดิมทีเนี่ยขายอยู่400บาทต่อถุงตอนนี้ถุงละ80ถึง120บาทยังขายไม่ค่อยออกเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะทุกคนบ่นกันไปหมดเลยนะพยายามจะจัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมยังไงก็ตามแต่ขายไม่ออกเลยคุณผู้ชมและไม่เคยเจอราคาที่มันตกต่ำเยอะขนาดนี้มาก่อนไม่เคยตลาดเงียบเหงาแบบนี้มาก่อนเลย
อ๋อ ครับ
โดยมีช่วงคึกคักอยู่เพียงแค่3วันแรกกับการที่รัฐบาลแจกเงินหมื่นเนี่ยคุณผู้ชมเขาก็เลยมีการสะท้อนออกมานะฮะบอกว่าการแจกเงินให้กับกลุ่มเปราะบางอย่างเช่นคนจนคนสูงอายุคนพิการเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาไม่ถูกจุดไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะคนกลุ่มนี้ไม่ค่อยจับจ่ายใช้สอยอะไรเท่าไหร่นะฮะในขณะเดียวกันที่ผ่านมาพาณิชย์จังหวัดก็มีการลงพื้นที่ไปสำรวจสถานการณ์แล้วแต่ก็ยังไม่มีแนวโน้มเลยว่าตลาดนั้นจะกลับมาคึกคักครับ
ครับ
13 กันยามาจนถึงณปัจจุบันนี้นะ ตลาดมันตึงมาก มันจะมีอยู่พักหนึ่งประมาณ หลังวันที่แจกเงินหมื่นกันนะอยู่ประมาณ3 วันที่คึกคืนพอคึกคืนได้ก็มาเจอศาสตร์ไทยบุญเดือน10ศาสตร์เขมรโดนตาพร้อมกันเลยเงียบตั้งแต่มันมาจนบัดนี้ เงียบมากเงียบเป็นผิดปกติผมว่าเงินหมื่นชุดนี้ใช้ผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไปแจกผู้เปราะบางกลุ่มเปราะบางกลุ่มเปราะบางก็เป็นคนแก่คนพิการอะไรอย่างเงี้ยคนเขาไม่ค่อยใช้เงินอ่ะ
เยอะมากค่ะ ขายยากมากทุกอย่างผักทุกอย่าง ฟักแฟงแตงร้านแตงเล็ก เนี่ยค่ะที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้ค่ะราคาถูกมากจนขายไม่ได้ขายไม่ออกค่ะ
อ้าวตลาดที่อื่นเป็นแบบนี้ไหมนะครับ อันนี้ต้องถามก่อนว่าจะเป็นที่นี่ที่เดียวหรือเปล่าคุณผู้ชมทีเนี้ย
อืม ครับ
ลงใต้ไปที่จังหวัดตรังกันหน่อย ที่ตรังแล้วก็ภาคใต้ตอนนี้หลายจังหวัดปัญหาก็คือว่ามะพร้าวแกงราคาแพงมากนะครับ
อืม
นี่เพราะว่าตอนนี้ลูกหนึ่งเนี่ย40 บาท
ครับ
จากเมื่อก่อน15 บาท
โอ้โฮเกินเท่าตัวเลยนะ
ทำไมมะพร้าวแกงราคามันแรงจังเลยอ่ะ
เออ
คือพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ก็บอกว่าพอมะพร้าวมันแพงมากแบบนี้มันก็จะทำให้ขายไม่ได้ด้วยนะครับ
ครับ
หรือถ้าเกิดเขามาซื้อไปเนี่ยไอ้พวกอาหารของหวานที่มันจำเป็นต้องใช้กะทิมันก็แพงตามไปด้วยนะครับเพราะว่ามันก็เป็นส่วนประกอบสำคัญ
ประสบ
เพราะว่า
อืม
ในตลาดเนี่ยเขาจะทำน้ำกะทิขาย
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยกิโลกรัมละ100แล้วอ่ะใครจะไปซื้อ
โอ้โฮ
แล้วราคามะพร้าวเริ่มแพงตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วก็แพงขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเดือดร้อนกันไปหมดเนี่ยข้าวแกงอะไรหลายๆอย่างมันต้องใช้กะทิใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อค้าแม่ค้าชาวบ้าน ก็เลยฝากเอาไว้เลยว่าเป็นไปได้ไหมรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานภาครัฐเข้ามาดูแลแล้วก็ช่วยคุมราคากันด้วยครับ
เพราะว่า อาหารของที่ร้านส่วนใหญ่จะใช้กะทิทั้งนั้นนะคะขนมหวานก็จะใช้กะทิแบบกะทิสดๆเลยเราก็เข้าใจลูกค้านะภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เงินก็หายากนะคะพอปรับราคาสูงขึ้นก็เข้าใจว่าลูกค้าคนที่มีรายได้น้อยๆเนี่ยมันก็กระทบกับเขาเหมือนกัน
มีผลเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าต้นทุนเราจะสูงขึ้น พอสูงแล้ว และปีนี้มันมากระทบกับกล้วย ราคาจากที่เราเคยซื้ออยู่หวีละ20 25 บาท ตอนนี้หวี50 60 บาท เรายังพออยู่ได้ยังพออยู่ได้
แต่ว่ากำไรลดน้อยลง
กำไรลดน้อยลง ต้นทุนสูงขึ้น เราก็อยากให้มันดูแลรากหญ้าดูแลหญ้าอย่างน้อยๆเนี่ยในส่วนของ ต้นทุนพวกค่าขนส่งพวกน้ำมันเชื้อเพลิงพวกนี้คือมันปัญหาเดิมๆของรัฐบาลที่ต้องแก้อยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ฝากภาครัฐ
ครับ
ช่วยดูแลแล้วก็ควบคุมราคาหน่อยนะครับมะพร้าวแพง่มะพร้าวก็เป็นอีกส่วนประกอบสำคัญ
ใช อืม
หลายเมนูถ้าไม่มีมะพร้าวไม่มีน้ำกะทิมันทำไม่ได้นะ
ไม่ได้ ใช่ทั้งแกงต่างๆใช่ไหมครับทั้งขนมอย่างเงี้ยโอ้โฮเห็นแล้วน่ากินดีเช้าๆแบบนี้นะครับ
ขนมอย่างเงี้ย